ถ้าเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่อาจจะหนักหน่วงมากสำหรับใครหลายๆคน อาจจะโดนเทโดนทิ้ง หรือว่าเรากำลังจะตัดสินใจ move on จากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic เพราะเราคู่ควรที่จะมีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ก็เชื่อว่าทุกคนที่ฟังก็อยู่ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นั้น มันจะทำให้ส่งผลกระทบอะไรกับเรามันอาจจะทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง ความรักตัวเอง แล้วก็ความเคารพให้เกียรติตัวเอง โดยที่แบบเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันหายไปตอนไหน เข้ามาในชีวิตเราแล้วอ่ะ จะทำให้เรามีความสุข แต่กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุด แล้วเรานะคะจะออกจากจุดที่ทำให้เราอ่าหน่วงจิตอ่ะไม่มีค่า จะออกจากความสัมพันธ์นั้นยังไง การอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ก็เหมือนกันที่เราแบบดึงตัวเองลงไปในหลุม ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งขึ้นมายากเท่านั้นนะคะ เพราะหลุมที่เขาขุดไว้แล้วก็ฝังเราโยนเราลงไปแล้วกลบเรานั้น มันจะยิ่งลึกค่ะ ยิ่งนานจะยิ่งออกมายาก แล้ววิธีการที่จะทำให้เรา move on ยังไงก็คือ ข้อแรกค่ะ ให้เรายอมรับแล้วก็เผชิญหน้ากับความจริงค่ะ จริงไหมจริง ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic แล้วเรารู้สึกเจ็บปวดจังเลย แล้วมันทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิต เราก็ตระหนักรู้ค่ะว่า เราไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งนี้เลย ข้อต่อมาค่ะ ให้ตัดขาด no contact ตัดขาดทุกๆช่องทางในการติดต่อไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เฟซ ใดๆ ให้ตัดออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้บล็อกอ่ะ คือการที่เรายังมีความหวังอยู่ว่ามันจะดีขึ้น ก็เป็นคนดีไปอีก พอเรามีความหวังอะค่ะ เราจะไม่สามารถ move on จากมันได้นะคะ เราก็จะกลับไปดูซ้ำๆ มันทำให้เราใจอ่อน ทำให้เราคิดถึงเขา ในมุมบางทีบางมุมเราก็อาจจะคิดถึงมุม เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ แต่มันใช่ ใช่เวลาคิดถึงมุมดีหรือเปล่า ตอนนี้เราอยาก move on เนาะ เพราะฉะนั้นนึกถึงวันที่เราเจ็บปวดนะรู้สึกแย่ๆนะคะ เพื่อที่จะไม่กลับไปอีกต่อมาค่ะ เราต้องรู้จักฟื้นฟูตนเอง กลับมาออกกำลังกาย กลับมาดูแลเสื้อผ้าหน้าผม กลับมาดูความสวยงามของเรา กลับมาดูตัวเองค่ะ ว่าเมื่อก่อนเรารักตัวเองมากแค่ไหน ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆ แล้วก็บอบบางมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเพื่อนที่ดีกับครอบครัวที่ดี ที่คอยเป็นจุดยืนให้กับเรา การ move on มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตที่เราเคยเจอมา แต่ก็เชื่อว่ามันก็คุ้มค่าเช่นกันค่ะ ที่เราจะกลับมารักตัวเอง เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นจุดยืนให้กับทุกคนที่กำลังหันกลับมารักตัวเองนะคะ